โคตรเท่อะการรบที่ดีที่สุดคือการชนะโดยไม่ต้องรบ คือนี่คือคำอธิบายของคลิปนี้เลย คือเรานึกถึงแต่ก่อนเวลามีสงครามแล้วก็คงจะนึกถึงปืนใหญ่ ดินแดงๆทหารที่มีชุดเกราะระเบิดใช่ไหมคะ แต่แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีภาพจำแบบนั้น แต่เดี๋ยวนี้มนุษย์เนี่ยก้าวหน้าไปกว่านั้นมาก คือมันก็มาจากการที่ว่าถ้าเราไปสู้กับเขาเนี่ยหรือว่าสงคราม ฝ่ายเราก็เสียฝ่ายเขาก็เสีย ทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะให้เขาเสียอย่างเดียว ดูเลวร้ายมาก คือวิธีก็คือ การใช้สารเสพติดให้ฝั่งนั้นติดอย่างกับหนังดราม่าใน
โอ้โห
Netflix อะคือทำยังไงวะให้คนฝั่งนู้นติดขนาดนั้นอะคืออันนี้จะพูดเรื่องจริงเลยนะ มันคือเรื่องของอเมริกากับจีน พูดเลย คือปัจจุบันเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนอเมริกาตั้งแต่วัย 18 ถึง 45 นะ ไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่มะเร็งด้วย แล้วก็ไม่ใช่อุบัติเหตุรถชน แต่มันคือเฟนทานิล มันก็คือยาเสพติดที่แรงกว่ามอร์ฟีน 100 เท่า และ90%ของมันมาจากไหนอะ ให้เดา ตอบเลยแล้วกัน มันมาจากจีนที่ถูกกฎหมายด้วย ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล แล้วคิดว่ามันมีเป้าหมายไหม ถึงได้รับเงินสนับสนุน เพราะงั้นนี่แหละคือเรื่องที่เราจะมาพูดก็คือโปรเจกต์สารเคมีที่อันตรายที่สุดในโลก บางคนก็พูดเลยว่านี่เป็นแผนล้างแค้นข้ามศตวรรษ เพราะว่าเขาทะเลาะกันมาแล้วนานแล้วไงระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ย คือในปี 2022 เนี่ย มีคนอเมริกามากกว่า 107,000 คนเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด แล้วเฟนทานิลก็เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนวัยหนุ่มสาวเลย โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น คือแหล่งที่มาเหรอ ว่ามันผลิตมาจากไหน คือมันมาจากตรงนี้ คือจีนผลิตสารตั้งต้น แล้วก็ส่งให้แก๊งค้ายาที่เม็กซิโก ถ้าเราดูหนังพวกนาโชอะไรแบบเนี้ย เม็กซิโกเนี่ยเขาเป็นเซียนเรื่องค้ายาอยู่ละ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลักลอบเข้าอเมริกา บอกว่านี่คือสงครามแบบอเมริกาเขาก็พูดเลยนะว่านี่คือสงครามแบบไม่แฟร์ คือ จะทำได้ยังไงทำแบบเนี้ยเขาไม่มีโอกาสได้สู้เลย จีนก็เขาก็ตอบกลับประมาณว่า ก็ปัญหาของพวกแก แล้วก็สหรัฐก็ยังบอกอีกว่าจีนเนี่ยคือผู้ผลิตหลัก แถมยังให้เงินอุดหนุนไอ้บริษัทพวกนี้อีก จีนก็สวนกลับเลยว่า อย่ามาโทษเรา อเมริกานั่นแหละที่สร้างวัฒนธรรมเสพยาขึ้นมา อเมริกาได้ยินอย่างนี้เหมือนแขวทันทีเลย โอ้โห เรียกว่าสุมไฟขึ้นมาเลย จากที่แต่ก่อนก็ทะเลาะกันอยู่แล้ว คือถ้าถามว่าทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนไหนเราก็จะย้อนกลับไปเมื่อ 180 ปีก่อน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คืออังกฤษและอเมริกาเนี่ย เอายาฝิ่นไปขายในจีน ขายแบบจัดหนักเลย ประชาชนเขาก็ติดงอมแงม พอติดงอมแงมปุ๊บเศรษฐกิจพัง ทหารไม่มีแรงรบเพราะว่าติดยาไง และจีนก็เสียฮ่องกงให้กับอังกฤษอีก โอ้โห ส่วนเร็วๆนี้นะเราว่าจีนแก้แค้นยังไง จีนก็เลยส่งเคมีไปให้เม็กซิโก ผลิตเฟนทานิลแล้วก็ส่งเข้าไปในอเมริกาเหมือนที่เคยทำเหมือนที่อเมริกาเคยทำกับจีนเมื่อ 180 ปีที่แล้ว เขาก็เลยว่านี่เป็นการล้างแค้นของพี่สี คือมันเป็นเกมระยะยาวแหละ ที่ทำสำเร็จมาในศตวรรษที่ 21 แล้ว แล้วไอ้เฟนทานิลที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็ดูเหมือนไม่ได้ชั่วร้ายอะไรใช่ไหม คือถ้าเราส่งยาเสพติดไปเนี่ยใครจะให้เข้า คือเฟนทานิลมันมีที่มาเป็นอย่างนี้ คือมันถูกคิดค้นโดยแพทย์ชาวเบลเยียม เพื่อเป็นยาแก้ปวดหัวเรานี่แหละ แต่สหรัฐเนี่ยดันไปเปิดประตูให้ Big Pharma โฆษณายาเกินจริง เมื่อควบคุมพวกยาเถื่อนไม่ได้เนี่ยก็เกิดช่องว่างให้สารตั้งต้นจากจีนเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะมันยาเสพติดมันเข้ามาเนาะ อเมริกาเขาก็ต้องกางโล่ แล้วก็ออกกฎหมายห้ามยาตัวนั้น แล้วคือเขาพยายามห้ามนะ คือเขาห้ามตั้งแต่ก่อนผลิตเลย แต่ทีเนี้ยจีนเขาแก้เกมได้ไง คือถ้ามึงห้ามตัวเนี้ย ฉันก็จะปรับสูตรโมเลกุลเล็กน้อย แล้วก็กลับมาขายต่อแบบถูกกฎหมายอีก ก็คือแก้ไปเรื่อย ถ้าห้ามตัวนี้ก็แก้ตัวนี้ ห้ามตัวนู้นก็แก้ตัวนู้น ก็คือหน่วยงานรัฐแทบจะวิ่งตามไม่ทัน เพราะว่างานกฎหมายก็กว่าจะใช้เวลาก็แก้ไม่ทันจีนอยู่ดี แล้วถ้าถามว่านี่คือสงครามไหม เราก็เชื่อว่ามันเป็นสงครามอะเนาะ มันคือสงครามแบบใหม่ไม่ต้องยิงปืนไม่ต้องส่งทหาร แค่ปล่อยยาเข้ามาให้คนติดแล้วก็ตายกันเองอะอีกฝ่ายก็บอกว่าเฮ้ยอย่าคิดเยอะ มันก็เป็นแค่ธุรกิจ จีนแค่ผลิตของที่มีคนอยากได้มาอ้าว แนวคิดแหม คือมันฟังดูย้อนแย้งใช่ไหม แต่คำถามก็คือถ้ามัวแต่เถียงกันแบบเนี้ย แล้วเราจะรอให้คนตายอีกกี่แสนคนก่อนจะทำอะไรสักอย่าง เรื่องพวกนี้มันก็มีทางแก้นะ อย่างทางแก้ที่ฮิตๆเนี่ยมันก็มี3ทาง คือ1ออกกฎหมายให้แรงขึ้น คือจัดการเฟนทานิลและสารที่เกี่ยวข้องให้มันเด็ดขาดอะแต่เรื่องนี้ นักเคมีฝั่งจีนเขาก็แก้ไขได้เรียบร้อยแล้ว ก็คือขยับสูตรอีกนิดนึงก็เลี่ยงกฎหมายได้แล้วก็มันก็แทบจะไล่จับกันไม่ทันเลยอะส่วนอีกอันนึงที่มันฮิตๆก็คือมองว่าแก๊งยาค้ายาเม็กซิโกเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้าย แล้วก็ให้ทหารเข้าไปจัดการซะ คือมันก็ฟังดูแมนๆแบบหนังแอคชั่นอะเนาะ แต่ความจริงมันคือการเปิดสงครามกับอีกประเทศ คือถ้าคุณกำลังคุยกับเม็กซิโกที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านกับอเมริกาเนี่ย มันก็ไม่ใช่สนามซ้อมของกองทัพด้วย แล้วถ้าเกิดโดนสวนกลับหรือพลาดฆ่าคนผิดเนี่ยมันก็ได้สงครามใหม่อีกแบบนึงที่ไม่ตั้งใจแบบที่เกิดกับอิสราเอลพวกนี้แหละ เอ้ย คนพูดยังเครียดคนฟังเครียดไหมคะ แล้วก็แบบที่3เนี่ยคือให้คนเลิกยาเสพติดไปเลย คือฟังดูสวยงามนะ เหมือน speech ของ Miss Universe เลย แต่ความจริงมันคือการเปลี่ยนทั้งวัฒนธรรมความเชื่อแล้วก็ระบบสาธารณสุขการศึกษา โครงสร้างสังคมอ่ะจะให้คนเลิกยาเสพติดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ดูง่ายนะ แต่มันยากมาก โอ้โห แล้วอเมริกาเนี่ยยังเถียงกันเรื่องวัคซีนอยู่เลย ถ้าถามว่าพี่จีนเนี่ยเขาอยากจะ คิ้วคนอเมริกาไหม เราก็คงไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดหรอก แต่ถ้าถามว่าเขาคิดจะหยุดไหม เขาไม่คิดจะหยุดหรอก มันก็เหมือนที่สุภาษิตหนึ่งที่ชื่อซุนวูเคยได้ยินไหมคะ เขาพูดว่าการรบที่ดีที่สุดเนี่ยคือการชนะโดยไม่ต้องรบ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าอเมริกากำลังยิงตัวเองตาย ส่วนจีนเนี่ยก็เหมือนคนขายกระสุนไปเลย แต่ละทางมันก็ทั้งมีกำแพงกองไฟแล้วก็บ่อระเบิด แล้วที่แย่คือมันไม่มีแผนไหนที่เร็วพอจะหยุดความตายที่กำลังเกิดขึ้นได้เลย คือเด็ก สังคมหล่อหลอมอะเสพยา วันนี้พูดอีกทีก็คือมันเหมือนเลือกว่าจะโดนต่อยหรือโดนต่อยกลับ หรือบอกให้คนเลิกต่อย กันเอง แล้วก็ โอ้สุดท้ายก็เจ็บยันแนวรับแหละ สำหรับคนที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณที่สละเวลามารับฟังหนูบ่นนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ